มุกดาหารนะครับผ่าน นะครับแก่งยาวๆนะครับ ตำบลพื้นที่ตำบลบ้านเรานะครับตอนนี้ทีมงานกำลังมานะครับ เทหน้าก็มาได้นะครับ มาแล้วครับเว็บร้อยยี่สิบห้า โอ้ยต้องกับรถเกียร์นะกว่าป่องเอ้ยต้องขี่รถเกียร์ได้มาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยกระหูจักเกียร์นะกว่า อ่าล้มจะล้มช่างเบียร์ไม่กลัวให้นี้นะครับ ตามมาด้วยช่างเบสนะครับ ตามมาด้วยช่างเบสนะครับปิดท้ายรายการด้วยปิดรั้วด้วย น้ำแค่นี้ไม่กลัวนะครับสำหรับโซนิก นี่สมาชิกนะครับตอนนี้เราจะไปดูที่แกรนด์แคนยอนนะครับ มาจากน้ำตก ตาดไฮนะครับกำลังจะผ่านลำธาร นะครับ ท่านที่สองนะครับตามมาด้วยจุติ นะครับตำบลมันโคกส่งเข้าประกวดไหวหรือเปล่า ตามด้วยหมวดสะอาดนะครับ ซ้ายซ้ายปอง ซ้ายซ้ายตัวเองนะซ้ายมาซ้ายมานี่ น้ำใสไหลลินนะครับ ใกล้จะถึงน้ำตกแล้ว ช่วยกันนะครับสามคน สำหรับแดด อ่านะครับปอนอนะครับ เบอร์สิบหก จากพึ่งแดด อ่าแล้วครับมาด้วยเทน่าจุติจากวัดโคก ดูทักษะการขี่ไม่เบาเลยนะครับสำหรับเทน่า มาโดยเจ๊กน้อยนะครับ จากน้องแอกนนสว่าง คาเซ่ก็มา ได้สบาย หมวดสอนะครับ เข้าหินให้ได้จะไปตรงโน้นนะมึงนี้ แรงนะ เดี๋ยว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  มา มาช่างต้านะครับข้ามลำธาร ครับ น้ำใสๆนะครับไหลมาจากน้ำตก ตาดไฮหรือว่ายอยไฮนะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามลำห้วยนะครับ ทีมงานกำลังลงมานะครับ นะครับ มาแล้วฤาษี ก้อนหินก้อนหินฤาษีเหยียบก้อนหินเออหินก้อนนี้เสร็จก้อนนี้ เออมาเลยเอา เร่ง มาแล้วครับ คันแรกมาด้วย สอหำเคียว ตามมาด้วยเจ๊กน้อย ตามมาด้วย อาร์ เอ็ม ช่างต้า ผู้จัดการธกส ไปกสิกร อ้าวปอนอเป็นอะไรใส่เกียร์อะไรเนาะนั่นนะ สู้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  มาแล้วครับจากตะเปอะ ฤาษีเป็นไงฤาษีสู้ๆ น้ำใสไหลลินนะครับ ใกล้จะถึงน้ำตกแล้ว ช่วยกันนะครับสามคน สำหรับแดด
ถามว่าสวยไหมนะครับ ก็คงให้ภาพเป็นการบรรยายเองก็แล้วกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาก็อย่าลืมแวะมาตรงนี้นะครับ น้ำตกตาดโตนนะครับตำบลบ้านเหล่าอำเภอจามจุรีนะครับ สวยงามนะครับสวยงามมาก นั่งตามโขดหินอะไรต่างๆก็สวย